พากันพากันทรมานนี่อย่างเดียวนี่ <laughs> เมียนเบิดบ่นี่ปลา พี่น้องปลาลูกคอก ปลาลูกคอกพี่น้อง
แจกฟรีครับแจกฟรี
แจกฟรี <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว
แจกฟรีครับ
โอ้เปิดฟาร์มใหม่เอาไป <laughs> ห้อยเชี่ยมห้อยเจียมห้อยบอล
ผู้ใดอยากได้มาเอาครับ
ห้อยเอกเพิ่นโอ้ยพี่น้องควายหน่อยอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมาแล้วบ่ห้อยปู <laughs> โอเคมาแล้วเนาะอ่ะมื้อนี้บรรยากาศคึกคักควายขายดีพี่น้องเนาะเบิ่งที่เหลือแป๊บเดียวพี่น้องแป๊บเดียวเบิดเกลี้ยงตลาดได้พี่น้องเนาะได้ขายกันดี อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายท้ายตลาดค่าย ช่วงท้ายนะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันหลายเด้อพี่น้องเนาะควายหลายงัวหลายบ้านสมหวังชาแนล มาเบิ่งควายหน่อยอีกเทื่อนึง <laughs> ห้อยนั่นได้ขายแล้วตัวนี้น้อยนั่น
โอ้ยบ่ได้ขาย เพิ่นให้สามสิบเจ็ดร้อยพะนะ
โอ้ น้อยๆนั่น
เพิ่นได้ค่าเราค่าถุงนั่นนะ
เขาอยากได้สี่เลยเนาะ
เอาเอาจะเอาสี่สิบเจ็ดร้อย
โอ้เขาอยากเอาสี่สิบเจ็ดร้อย
ว่าหาพันหาเพิ่นเป็นให้สามพันเจ็ด
โอ้พี่น้อง โอ้
ก็ไปทางหน้าน้ำเขาว่าเพิ่นได้ค่าถุงค่าเรานะ
น่ะ <laughs> ถืออยู่นี่เรือเบิดเนาะห้อยนั่นเนาะถืออยู่นี่เรือเบิด อ่ะ
สองสาม
สองสามแม่สาวงามๆนี่สองสามของหอยนันเด้พี่น้องหอยนันสองสามเพิ่นจะได้
ฮะ สอง
เออเนี่ยคือละตัวล่ะ คืออยู่ในหอยนัน
สองหมื่นมันก็จังได๋ล่ะ เอาเอาจังสี่จะเอาสิบห้าร้อยจังข่อยบ่ได้ขายควายจักตัว
<laughs> อ่ะ อ่ะ
เพี่ยควายเนี่ยรถกว่าบ่ได้ขาย
<laughs>
ในรูปเก่าเจริญ
โอ้เพิ่นลดลงให้หลายล่ะเพิ่นลดลงให้หลายเติบเด้นี่
ผมบ่ได้ขอใบขอหยังเขาว่าลูก้พี่หอได้อ้ายท่านเขาว่าน่ะ
โอ เออเออเออแม่นอยู่เบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่น
ตามหน้าตามตามันว่าสนอก
เออเออ
เอ้า
แม่นอยู่สิบห้าร้อย
พันห้า
สอง
สองหมื่น
สองหนึ่งห้า หัวตาให้สองเอาขยับขึ้นกันนะ <laughs>
เอาพ่อแม่พ่อปันข่อยขายให้
เออ
บ่เอาซุ้มบ่ได้จับผูกอยู่พวกเหนือแม่ที่ข่อยน่ะ
อืม
เออ
เป็นตาเลี้ยงอยู่ควายงามควายหู
เอาจะให้จังหวัดดีๆเอา
อ่ะ
เอา
โอ้บ่ทันว่า ว่าเบิ่งว่าเบิ่งขึ้นให้เราจักหน่อย
เป็นต่อไปยาก
โอ้ โอ้โอ้มันเต็มแล้วเพิ่นว่า
ฟ้องครับ
อืมอ่ะตัวนี้เพิ่นอยากได้สี่เจ็ดเพิ่นว่านี่ แม่สาวน้อยเด้พี่น้องนี่แม่โอ้บักผู้น้อยแม่เว้าทายละเทื่อนึงอ่ะนี่ควายหอยนันเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำพี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคลิปนี้มาผ้าเบิ่งผ้าแยง บรรยากาศ เปิดจังไดครับตัวนี้
หมื่นสามพันห้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสายเผือกเนาะแม่สาวเด้เนาะแม่สาวหน่อยสายเผือกหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องสายเผือกเพิ่น นี่ต้นโตดีเป็นแม่สาวอยู่แต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงพี่น้องเอาไปเติมเอาไปเพิ่มเอาเอาไปคัดสีชวีวันเอาสายเผือกพี่น้องเนาะสิบสามห้าร้อยเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งสามเก้าหก
หนึ่งสามเก้าหกสี่ผู้ใดสนใจสายเผือกเอาไปต่อยอดสิบสามห้าร้อยเป็นตาต่อรองเพิ่นอยู่พี่น้องแม่สาวเด้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมต่อรองได้เพิ่นมือเพิ่นว่าอย่าหนีจากกันเพิ่นว่าอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย มาทางพี่น้องพี่น้องเนาะ ห้อยคมหมานแล้วบ่ ใช่ก่อ บ่บ่ท่านหมานอยู่ นี่มาต่อรองเพิ่นบ่นี่
ว่าถามเพิ่นเนี่ย
โอ้เพิ่นอยากได้เท่าใดอยากได้เท่าใดครับตัวนี้
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
ซื่อๆ
ซื่อๆบ่มีหมื่น
เจ็ดพันห้าร้อยแม่สาวหน่อยห้อยคมให้ห้าบ่ <laughs> โอ้ให้เจ็ดห้วยสิได้กันละตัวนี้สิได้กันเลยพี่น้อง
ผมขาดสองพัน
โอ้สิได้กันเลยพี่น้องเนาะ
คันขายเจ็ดพันผมขาดสองพัน
โอ
เจ็ด้พันห้าผมสิขาดสิบห้าร้อย
โอ้อันนี้เพิ่นขายเพื่อเพื่อขาดทุน <laughs> โอ้มันเหลือโอ้มันเหลือตัวเดียวนี่ขาดสร้างมัน
บ่แม่นมันเหลือตัวเดียวขาดสร้าง
โอ
ขาด้ทุนก็ขาย
อืมขาดทุนก็ขาย
ตัวอื่นมื้อรุ่นหาใหม่
อืมเพิ่นจะได้เจ็ดสิบห้า ห้อยคมให้ห้าโอ้ให้เจ็ดแล้วโอ้ โอ้กำลังได้กันกำลังได้กันเดี๋ยวก็ได้กันอยู่ดอกอ่ะ
ตัดอยู่มันขาดหลาย
ฟ้าสมัยใหญ่ที่บ้านเสียเวทคือมาใหญ่แท้
โอ้ย
ฟ้า
สองหมื่นห้องสองหมื่นแปดว่าจะสองหมื่นสามอยู่
บ่ตัวใหญ่ๆนี่สองแปดฟ้าดพี่น้อง
เปิดไว้ที่จุดอกเขาจะให้ก็เรียนเรียนไม่ให้ฮะ
เปิดไว้ซื้อ ฟ้า
สองเก้าสองเก้า
ใหญ่เด้พี่น้อง <laughs> สองเก้าเพิ่นว่าตัวบักใหญ่ปื้ย
สองหมื่นเก้า
อืมอืมอืม ห้อยเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นพี่น้องห้อยเวียดกำลังมาต่อเสียเวียดสูงเด้พี่น้องสูงใหญ่ต้นโตดีดีพี่น้อง <laughs> ให้เท่าใดก่อน
ไว้เว้าไปเวียดนามมันได้ไม่พอสองหมื่นมาสั่น สองหมื่นมันว่า มันไม่ถือวันแล้วเนาะอาจารย์เนาะ เออว่าว่าพออาจารย์ยังได้มาบอกมันสิฝากหนังมากินนี่เลยเพิ่นว่า
<laughs> โอ้
เพิ่นว่าก็ผมว่า
ฟังยังก่อนหนัง
ฝากหนัง
โอ้ยแห้งอยากก็สั่น
สร้างอยากหนังเด้อ
แห้งอยากหนังจะได้เดียวนี่ก็ได้ <laughs> บอกพี่
มีเบอร์โทรว่าบ่มีขาโทรหาเพิ่นบ่บ่มีจักเที่ยเพิ่นว่ามันโดนหลายหนีจากกันเพิ่นว่า
เออเออ เออแมนแมน
บ่สองหมื่นห้าก็บ่ขาย
อืมเพิ่นจะได้สอง
สุดๆก็เจ็ดพันโลด
สองแปดอืม
สองหมื่นเจ็ด
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่แห้งอาจารย์ใหญ่
โอ้ใหญ่แห้งตัวบักใหญ่แห้งเอ้าเสียเวทขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
แปดแปดสี่
แปดแปดสี่เสียเวทสะพือ
อาเวียดอุบลเฮาคือเก่านี่ละ
ผาเวทสะพือตะการพืชผลบุราชธานี
แต่ว่าเวียดนาม คือแห้ง
ซื้อถือแห้งบ่โอ้ซื้อถือแห้งว่าซั่นเพิ่นว่า
อ้วนบ่ได้ยาก
อันนี้สองแปดก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเพิ่นยังให้สองหมื่นซื่อๆเพิ่นว่าตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะ โอเคเลยอ่ะมันมาเด้อเสียเวทเด้อครับผม เห็นอ้าวห้อยเอสวัสดีครับ ไปใส่แล้วพี่โอนันอยู่หัน แม่สาวตัวนี้จักบาทแม่สาวนี่ เฮ้ย โอ้ได้ลูกแล้วจักบาท สองหมื่นสองพันได้ลูกแล้วต้นป้าดบริวารแม่สาวต้นโตเพิ่นดีต้นโตดีสองสองเพิ่นว่าตัวนี้ตัวนี้จังสาวเนาะ ตัวนี้สาวงามพร้อมเด้พี่น้องสาวแล้วก็สวยพร้อมจักบาทบาทนี่ สองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องอู้งามเด้พี่น้องแข้งขาตนโตดีแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องสองหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ของเสียเอเพิ่นของหอยเอเพิ่น อ่ะเบิ่งพี่น้องสองตัวตัวนั้นสองหมื่นสอง สองหนึ่งหมื่นหนึ่งโอ้ต่อไปตัวนี้งามแม่สาวหน่อยมา หลักขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นขออนุญาต เอาหอยนั้นเลยบ่ แต่เก่าคือหอยเอได้อยู่ <laughs> บ่มีอ้าวอยู่นี่อยู่เพิ่นหาลูกมันบ่ โคมนี่เปิดจังได
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองลูกแม่บ่คือ ลูกแม่พร้อมเด้อพี่น้องแต่ว่าแม่งามแม่สดๆอยู่พี่น้องเนาะสูงร้อยสามสิบห้าบวกคุณได้แม่เพิ่นพี่น้องลูกแม่พร้อมพี่น้องพุ่น โอ้เนาะควายแม่งามอยู่ไม่ลูกหน่อยนำ ราคาก็เป็นตาต่อรองเป็นตาไปเลี้ยงเป็นตาไปต่อยอดอยู่แม่เพิ่นงามพี่น้องนั่นแม่เพิ่นงาม ลูกสาวกำลังกินนมลูกสาวน้อยๆอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ราคาก็พอต่อรองเอาเขาคอเขาฟาร์ม อ่ะ บ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตของห้อยพ้นนี่ล่ะติ บ่มานำกันอยู่บ่ โอ้ของห้อยพ้นนี่เพิ่นว่าพี่น้องมานำกันเพิ่นว่าเอ้า มาจากอาจสามารถเด้เนาะ อาจสามารถเพิ่นว่าแม่สาวน้อยงามๆ
มันเอาใส่หมูไปมันแล้วซะ
อืม
เอาแค่ห้าร้อยเอาแค่ห้าร้อยห้าร้อยเอา
นั่นละ สุดแล้ว
มองดีๆ
มองดีๆแล้ว
ไม่พอขาดทุนพอก็ขายบ่ได้กล้วยถุงร้อย ให้ว่ากล้วยรถนี้มันเหลือ
โอ้เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพันธุ์นะเนาะ
โอ้ยมันให้ดีๆจังได พอซื้อกับสี่หมื่นสี่หรือไม่พอสี่หมื่นพันที่ดี
<laughs>
พอก็ลดลงมาให้เครื่องนึงแล้ว
ควายงามเพิ่นพี่น้อง
พอพันครับ
พ่อพันธุ์สายด่างเพิ่น ห้อยเวียดหัวไตสี่สี่สี่เท่าไหร่
สี่หมื่นพัน
สี่หมื่นพัน
ขาดกันอยู่
<laughs> มันสวยนะนี่มันสวยมันสวยมันใหญ่ด้วย มันสวยมันใหญ่ด้วยท้ายดี ต้นโตดีเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์เนาะ ผู้ใดเบิ่งที่ละเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องหน้าตาต้นโตปื้ยพี่น้องสายดังเพิ่นล่ะเนาะผู้ใดอุ้ยอยากได้เท่าไหร่กันล่ะเฮา
ได้สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าเท่านั้นเพิ่นอยากได้พี่น้องเอ้ยราคาเป็นตา เป็นตาซื้อไปเอาเขาคอเขาค่ายเขาอ่าเพราะเป็นคอพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์อ่ะ อันเวียดเพิ่นให้ถือไรเว้าผิดเว้าถือพี่น้อง <laughs> เอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่
ได้ครับได้
อ่ะขออนุญาตครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
สี่สองเจ็ดสาม
สี่สองเจ็ดสามพอพันบักใหญ่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้สี่สิบห้าเป็นตาต่อรองเพิ่นสูง
เปิดไว้ห้าหมื่น
โอ้หาหมื่นเพิ่นเปิดไว้หาหมื่น อันสูงเท่าไหร่ฮึ
สูงร้อย สี่สิบ เกือบร้อยห้าสิบครับ
เกือบร้อยห้าสิบเนาะเกือบร้อยห้าสิบบวกลบแล้วพี่น้องเนาะร้อยห้าสิบบวกลบอ่ะ ห้าหมื่นเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะเอาขอบคุณหลายๆมาครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ห้อยเวียดกำลังสนใจ ด่วนๆว่าซั่นโทรมาเดี๋ยวเวียดจะไปเมืองเวียดก่อนเพิ่นว่าโอเคโอเคครับผม อืม เอา สวัสดีครับทั้งสองคน ห้อยลาดกำลังแต่งตัวให้ควายงามควายรอ รออีหลีได้ตัวนี้ห้อยลาดเนาะ รอครับ เปิดไว้สามเท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่ก่อน สองห้านี่พี่น้องบักปูตัวนี้ปูรอๆนี่พี่น้องสองห้าเพิ่นเปิดไว้ต้นโตเนื้อหนังต้นโตดีดีพี่น้องพุ่นน่ะแข้งขาหน้าตาควายงามเพิ่นพี่น้องควายของหอยลาดเพิ่นได้มา อ่ะ งามเนาะหอยลาดเนาะเฮ็ดหยังมัน เฮ็ดอ่องคอหรือสิปลด โอ้สิปลดออก เป็นเป็นหยังคือสิปลดออกมันเขาเฮ็ดมาดีคือเด้อ โอ้
นี่ฮอดบ้าน
ฮะ
ทั้งบ้านก็เห็นอยู่เลย
เห็นล่ะเว้ยเนาะว่าเห็นจังไดก็ยังว่าถ่ายเพิ่นเบิ่งมันจะเพิ่นจึงสิตัวบ่ได้ห้อยลาดตัวบ่ได้เด้พี่น้องผมสิมาถ่ายเพิ่นประจำ <laughs> มึงหันหัวแต่เห็นห้อยวัด ในรอบปีหัวแต่เห็นลาวมึงหันนี่โอ้เกือบจำเราบ่ได้ฮะ อยากได้สหาเนาะเอามาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยลาด ศูนย์เก้าสี่ เก้าสามแปด แปดเจ็ดสองแปดพี่น้องห้อยลาดเพิ่นเปิดไว้สองหาบักผูน้อยงามๆเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดเนาะต่อยอดสายเนื้อก็โทรมาเบอร์นี้คันอยากขายควายอยู่บ้านอยู่ซองแถบเชียงใหม่แถบ ตาการแถบตาลสุมนั่นโทรมาเบอร์นี้ก็ได้เนาะห้อยลาดเนาะไปเบิ่งเบิ่งหอดคอกหอดฟาร์มล่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นสิไปพิจารณาให้ถึงคอกถึงฟาร์มเพิ่นเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อห้อยลาดเด้อมันมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะมาทักทายในห้อยเพิ่นกสิกลับแล้วพี่น้องเนาะ อืม
ฝีมือวะ
<laughs>
เขาก็เรียนมาเนาะเขาเฮ็ดว่าอันนี้
ห้อยวัดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
นี่ล่ะนี่
โอ้เฮ็ดอันนี้โอ้ฮัดเฮ็ดบ่ ฮัดเฮ็ดโอ้งามเด้พี่น้องอันนี้มีประโยชน์เด้พี่น้องเพราะว่า
ก็หมุน
เอาไปลามงัวลามควายมันจังสิบ่จัง
อ่า
เอ้าบ่
นี่ตัดนี่
ได้สองตัวอ๋อ อืมผูกสั้นๆเอา โอ้นี่
ก็เฮ็ดก็เฮ็ดหยังแล้วมันก็เหยียบ
นี่มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
บัดยามเจ้าเสือกบ่จัง
ไม้ออกไม้ออกเนาะ
อ่าไม้ออก
ไม้ออกพี่น้องเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอาเบิ่งนี่
อันนี้เขาก็คอเส้นนี้เขาปลูกนี่เขาเสียบ่จังก็หมุนไป
เออมันจังบ่จังอืมเนี่ย
ครับ ลาวบ่มือก็บ่จัง
โอ้เนาะ
ครับ
คันสั่นมันจังมันขาดเนาะ
แม่
อ่ามาเบิ่งหอยวัดสิสาธิตให้เบิ่งพี่น้อง
บ่เป็นเด้อครับ
เฮ้ยเนี่ย
บ่เป็น
ผู้ใดเป็นซะนะ <laughs> ไม้ออกพี่น้องไม้ออกนี่
นี่ล่ะก็เขาจะเฮ็ด
ไม่ออก
ไม้ออกไม้ออกไม้ออกทุกเส้นพี่น้องอ่าไม้ออกทุกเส้น
มือแตกเว้ยล่ะ
คันผู้เก่งก็เก่งอีหลี
โอ้มัดไว้ไม้ออกเส้นหนึ่งมามัดไว้โอ้ ไม้ออกเส้นหนึ่งมามัดไว้พี่น้องเอามามัดไว้เด้อพี่น้องนะ
มัดไว้อะ
อ่าสาธิตโดยห้อย
ทำให้อีพ่อว่า
โอ
แต่ว่าเฮ็ดใหญ่บ่ได้มันสิหลุดบัดยามอะ
้ อืมโอ้ไม้โอ้บานนี้ตัวนี้มาไม้ออก
เฮ็ดน้อยๆ มันบ่แม่นเข้าเด้เนาะพ่อเนาะ
มาสอดโอ้มาสอด
แม่น
นี่สอด
นี่โอเค
มันสิเก่งอยู่
สอดเทอละเส้น
สอดใส่เส้นได้พ่อเอ้ย
สอดเทอละเส้นเด้อพี่น้องอ้าวสอดเทอละเบิ่งไกลๆพี่น้อง
คันสอดบ่ถือมันก็สิเป็นอุ้มดุ่มแหล้ว
โอ้สอดงามๆอืมสอดเลี่ยงเส้นไป
เออมันสิบ่งาม
เลี้ยงเส้นได้พ่อ
เออเลี่ยงเส้นไปโอ้นี่ห้อยวัดเพิ่นสาธิตพี่น้องห้อยลาดเจงกว่านี้เพิ่นว่า
ว้ายออก้ไปเตี้ย
โอ น่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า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 โอเค
คันว่างามหลายเขาเจ้าเนี่ย
ให้เห็นคนน้ำเอาแต่ว่าอยากเบิ่งไกลๆนะคนเพิ่นรอล่ะล่ะอยากเบิ่งไกลๆให้คนเบิ่ง
รอแล้วก็
ให้คนสอดสอดดิพี่น้องสอดเข้ามา นาน
น่ะ
วิธีเฮ็ดพี่น้อง
มันก็ดีอย่างเนาะ
เขาเอิ้นหยังคือเขาเอิ้นหยังนี่เฮ็ด
สาธิต
บ่เฮ็ดหยังคือเขาเอิ้นนี่
ว่ามาเธอได้ด้านวิวเลยเนาะ
บ่เขาเขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
แตนแตนแตน
แกนใส่ควายโอ้โอ้แกนเสือกควายแกนเสือกควาย
ว่า
ผู้ชมกับมีแต่ผู้รอๆได้ผู้ชมเบิ่งผู้ชมเบิ่งว้าผู้ชมเอาผู้ชมนำผู้เชียร์
เพิ่นเป็นไปน้ำมันดำตัวครับ
ฮะ เอ้ยอีหลีบ่
เออไปตลก
โอ้บ่
เออไปกับเสียงอีสาน
โอ้ โอ้บ่โอ้เสียงอีสานเป็นตลก
ไปนอนไปแล้วแถวนี่แหละ
โอเคเอาหอยวัดเฮ็ดไปนำ
พระเอกเสียงอีสานติ
คุยไปนำ
พระเอกเสียงตลกตลกตลก
โอเค กำลังสิแล้วเหรอกำลังสิแล้วเหรอพี่น้องโอ้สอดไปเรื่อยๆแม่นบ่หอยวัดสอดจนมันสุด
ตลกเสียงอีสานน่ะ สุดแล้ว
โอ้น่ะโอ
คันหลายก็สิบ่งาม
้พี่น้องเฮ็ดข้าวเดียว
มือมือแรกไปนำใส่ตรงนี้
ข้าวเดียวแล้วพี่น้องโอ้ยสุดยอดใจให้เบิ่งกันนะนี่แล้วบาดนี้ส้มนี่เฮ็ดจังไดส้มส้มเหลือนี่เฮ็ดจังไดหอยวัดนี่
จูทีมแล้วป่ะ
ซื้อกระจูดอกครับ
โอ้จูดอกจูดอกโอ้นี่ได้
ได้แล้ว
นี่นี่นี่คือหม่องเอาเสือกใส่ได้พี่น้องนี่หม่องเอาเสือกใส่นี่
เอาเสียกใส่นี่ เอา
เอาเสือกใส่นี่
ต่อเอาเอาเสียกน้อยๆเอาเอาเสียกเส้นหนึง้เอามา
โอ เอาเสือกใส่น้อยๆอ่านี่นี่คือสำเร็จเด้พี่น้องนี่นี่คือสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ
เอามาใส่
คันเฮ็ดขายเสร็จแล้วจักบาท
เส้นละสิบห้าบาท
โอ้สิบห้าบาทพี่น้องอันนี้
นี่นี่ไทยเพิ่นนี่นั่นนี่เพิ่นเป็นตลกจ้ะเปิดให้เพิ่นได้ลูกพี่
<laughs> มือแรงสิไปใส่กับมือแรง
ไปอุบล
<laughs> โอ้สิไปอุบล
ว้ายมันเล่นอยู่สารคาม
โอเคอ้าวขอบคุณหอยวัดหลายๆที่สาธิตแกนแกนที่เขาเอิ่นแกนเสือก งัวควายพี่น้องแกนเสือกงัวควายโดยหอยวัดเพิ่นสาธิตการเฮ็ดมื้อหันนี้
ป้องกันว่าบ่จังบ่จัง
ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านได้เนาะ
ครับผม
เสือกควายสิบ่จังบ่เกี่ยวสิบ่ขาดโอเคขอบคุณหลายๆ
ครับผม
โอเคครับผมอ้าวบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายแล้วมาเบิงหอยวัดเพิ่นสาธิตการเฮ็ดแกนอ่าผูกควายนำ หอยโอ่งยังอยู่บ่ หอยโอ่งบ่ยัง บ่ยังเพิ่นผูกไว้ตะเกาเพิ่นผูกไว้แถวนี้พี่น้องเนาะเอา ลาพี่พอพี่น้องไปซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินำกัน สวัสดีครับ พากันพากันทรมานอีหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> แม่นเบิดบ่นี่ปาดพี่น้องปลาลูกคอก ปลาลูกคอกพี่น้อง แจกฟรี <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว โอ้เปิดฟาร์มใหม่เอาไป <laughs> ห้อยเชี่ยมห้อยเจียมห้อยบอล ห้อยเอกเพิ่นโอ้ยพี่น้องควายหน่อยอ่ะสวัสดีครับ